แม่แตงโมเปิดใจสาเหตุรับเงินเยียวยาโดนสังคมต่อว่าเห็นเงินดีกว่าลูก มาเปิดใจกันแบบไม่มีกั๊กครับสำหรับแม่จิ๋มภนิดา ศิระยุทธโยธิน คุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่เสียชีวิตจากเหตุตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงเรื่องค่าเยียวยาจำนวน เก้า ล้านบาท ที่ได้จากผู้ต้องหาบนเรือ ทั้งออกปากว่าเชื่อทุกคนบนเรือไม่มีใครคิดฆ่าลูกสาว นอกจากนี้เจ้าตัวยังตอบถึงดราม่ารัวๆตั้งแต่เรื่องที่ถูกจับผิดว่าดีใจที่ได้รับเงินวันที่ไปศาลเห็นเงินดีกว่าลูก นางภนิดานั้นกล่าวว่าเรื่องแรกเลยแม่ต้องบอกก่อนว่าวันที่ไปศาลแล้วแม่ทำมืออย่างนั้นแม่ดีใจ จะเข้าไปกอดทุกคน แต่ยังไม่ได้ทราบเลยว่าเมื่อเข้าไปข้างในแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ ตอนนั้นยังไม่ทราบ ทำท่าอย่างนั้นคือดีใจ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน คนก็ว่าไป รู้ว่าจะได้เงินทำท่าอย่างนั้น ไม่ใช่เลย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากที่คุณแม่รับเงินชดเชยแล้วก็มีดราม่าต่างๆเข้ามาด้วย นางภนิดานั้นกล่าวว่าเชื่อไหมว่าไม่ได้อ่านเลย ไม่มีเวลาอ่านเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวนั้นเลยถามต่อว่าบ้างก็บอกว่าทำไมถึงพอใจกับเงิน แล้วยอมถอนคดีง่ายๆ คุณแม่นั้นบอกว่าพอใจเท่านี้ ทนายเป็นคนจัดการ ซึ่งเป็นทนายใหม่ คนนี้เก่งมาก เป็นคนเจรจาเรื่องเงินกับปอและโรเบิร์ต แค่สองคนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับกติกและคนอื่น เงินนี้เป็นของปอกับโรเบิร์ตเท่านั้น ของลูกชายสองคนนี้เท่านั้น ส่วนแซนกับกติกนั้นยังไม่ได้ให้ แม่ก็ไม่ทราบ ไม่ได้ถามว่าเขาจะให้หรือเปล่า คงไม่ได้ให้ เพราะเขาให้ต่างหูมก แซนเป็นคนให้ แต่กติกก็ยังไม่ได้ให้ แต่ก็ไม่เป็นอะไร กติกเขาไม่มีสตางค์ เราจะไปเอาอะไรกับคนที่ไม่มีสตางค์ เมื่อถามต่อว่าเรื่องฟ้องร้องในคดีแตงโมที่เกี่ยวข้องกับแม่จบแล้วใช่ไหม คุณแม่ภนิดานั้นบอกว่าใช่ค่ะ เรื่องของค่าสินไหมทดแทนที่ศาลมีจดหมายถึงเราให้เข้าไปรับสินไหมทดแทนนั้น เราก็เข้าไปรับเมื่อวาน เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม พอศาลบอกจำนวนเงินที่ได้รับ รู้สึกยังไงบ้าง คุณแม่ภนิดานั้นกล่าวว่าจำนวนเงินเราเป็นผู้แจ้งให้ท่านทราบ ทนายคุณแม่เป็นคนทำตัวเลข และตัวเลขนี้ออกมาจากบอและโรเบิร์ตที่คุยกัน ไม่ใช่จินตนาการเอาเอง เราต้องคุยกับเขาว่าเขาพร้อมไหม เขาพร้อมแค่ไหน จำนวนเงินถึงออกมาเป็นแบบนี้ ที่มีรายเดือนด้วย คุณแม่ก็พอใจ ซึ่งมันไม่ใช่ ยี่สิบสามสิบ ล้านแบบที่ใครๆพูด คือเขาจะเอาที่ไหน เขาไม่มี เขาก็ทำธุรกิจ เขาไม่ใช่มหาเศรษฐี เป็นคนทำธุรกิจทั่วไป พอมีฐานะหน่อย แล้วเงินรายเดือนนั้นปอกับโรเบิร์ตก็เป็นคนให้ และเงินสดอีกคนละหนึ่งล้าน ปอกับโรเบิร์ตก็เป็นคนให้ ส่วนแซนเขาก็ให้ต่างหูแม่ เขาบอกว่าราคาครึ่งแสนเลยนะแม่ คุณแม่ก็เซอร์ไพรส์นะ อยู่ๆแซนก็มากระซิบข้างหูบอกว่า มีของขวัญให้คุณแม่นะ ก็คงเป็นตัวนี้แหละ ไม่ใช่ตัวเงิน ผู้สื่อข่าวนั้นได้ถามต่อว่าดูแซนเขาเปลี่ยนไปไหม ทางคุณแม่ภนิดานั้นกล่าวต่อว่าแซนตัวจริงสวยเนาะ มีอยู่วันหนึ่งไปทานข้าวด้วยกันตอนกลางคืน เขาใส่กางเกงขาสั้นรู้สึกว่าเขาตัวสูงมาก คนเขาสวยแต่งหน้าด้วย คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ยังตะลึง ทำไมสวยอย่างนี้ ตัวจริงสวยมาก สวยแบบนี้คุณแม่ชอบ หน้าตาแบบนี้เป็นนางแบบได้เลยนะ เขาสูงหุ่นดี พูดจาน่ารักมีสัมมาคารวะ ไม่เหมือนกระติก เขาออกคนละแนวกัน นางภนิดา ศิระยุทธโยธินกล่าว